เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกล่าวสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเล่นนะครับผมในส่วนของ Bruno Fernandes นะครับผมร่างใหม่นะครับผมแล้วก็บอกวิธีการอัพด้วยแล้วกันนะครับผมร่างนี้ก็เป็นสไตล์ hole player นะครับมาในรูปแบบของการแจกฟรีนะครับสำหรับบูโน่ร่างนี้นะทุกคนก็ค่าพลังเด่นๆของเขาก็จะเป็นในส่วนของการจ่ายบอลนะครับผมอ่าเลี้ยงบอลประมาณนึงนะครับผมอ่าแล้วก็ kicking power นะครับผมสำหรับนักเตะคนนี้นะนะครับผมอ่าการอัพก็จะแบบนี้นะผมจบสกอร์เนี่ยใส่ไปเก้านะครับจ่ายบอลใส่ไปแปดนะครับผมแล้วก็เลี้ยงบอลเนี่ยใส่ไปหกนะครับสปีดต้นใส่ไปหนึ่งนะครับผมแล้วก็สปีดระยะยาวตรงนี้เนี่ยยัดให้เต็มเลยนะครับก็คือสิบนะผมก็จะเป็นเก้า แปด หก หนึ่ง สิบนั่นเองนะครับผมก็จะได้การอัพแบบนี้นะครับผมอ่ะอัพแบบนี้จะตันอยู่ที่เก้าสิบหกนะทุกคนแต่ว่าค่าพลังที่ได้ใช้เนี่ยก็เรียกได้ว่าได้ใช้ทุกส่วนแน่นอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอัพแบบนี้ได้ค่าพลังอะไรบ้างนะครับผมอ่ะอันนี้ Bruno Fernandes ก็จับไปเล่นกลางรุกเลยนะครับผมอากาเป็นในส่วนของอ่าตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ นะครับอ่ะค่าพลังก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่ะเกมรุกแปดสิบเอ็ดนะครับผมอ่ะเลี้ยงบอลประมาณหนึ่งนะครับผมแล้วก็จ่ายบอลเก้าสิบ เก้าสิบสามนะครับจบสกอร์แปดสิบสองนะครับผมปั่นโค้งเก้าสิบครับนี่ เราเน้นลูกปั่นนะครับเพราะว่ากองกลางต้องขึ้นไปปั่นได้นะครับผมอ่ะ แล้วก็ในส่วนของสปีดประมาณแปดสิบนะครับแต่ kicking power เนี่ยคือเก้าสิบสามนะถ้าไม่มีโค้ด boost นะครับอันนี้มีโค้ด boost ก็จะบวกเป็นเก้าสิบสี่นะครับ stamina เก้าสิบแปดเรียกได้ว่าทั้งเกมแน่นอนครับเล่นได้แบบยาวๆนะครับสกิลที่ติดมาก็ค่อนข้างครบเลยนะครับผมว่าจะเป็นกัปตันซี่นะครับ gamesmanship นะครับ outside cycle pinpoint crossing นะครับผมอ่ะแนะนำก็เป็นพวกอ่า long range curler แล้วกันนะครับผมมาเซเทิร์นมีแล้วเนาะนะครับไฟตรง fighting spirit นะครับพวก dipping shot knuckle shot rising shot อะไรพวกนี้ก็ใส่เพิ่มเสริมเติมเอาละกันนะครับผมอ่ะเพราะว่าเป็นตัวที่ควรมีสกิลที่ยิงแถวสองได้จะดีมากๆนะครับผมสำหรับบูโน่เนาะนะครับผมอ่ะก็เป็นกลางที่แบบเติมเกมขึ้นไปทำเกมรุกได้นั่นเองนะครับผมสำหรับกลางคนนี้เนาะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูผลงานของเขาละกันนะครับว่าเขาจะโหดเหี้ยมกระเทียมทอดไหมนะครับผมสำหรับร่างแจกฟรีนะทุกคนอ่ะ มาเริ่มกันเลยครับ มาที่โรดี้ครับจังหวะนี้จ่ายออกมาให้กับ แล้วยังไงมาที่ซาลิบาเลยครับเป็นคู่แข่งครับเมื่อสักครู่มาที่อาบูฟาลาน Bruno Fernandes ชิงต่อมาให้มาที่เดอบรอยเดอบรอยจ่ายต่อมาที่เอโต้เลยครับจังหวะนี้เอโต้มาแล้วยังไงมาแล้วอืมบูโน่อาจจะเติมช้านิดนึงนะครับแม้ว่าจับยืน เอ เอ็ม เอฟ ก็ตามนะทุกคนเป็น อ่า hole player ก็จริงนะครับผมแต่มันไม่ได้แบบเติมเกมขึ้นมาในตำแหน่งที่เราอยากได้นะนะครับผมถ้าถามเอาจริงๆเนี่ยเปรียบเทียบกับโรจิกี้เนี่ยคือโรจิกี้จะวิ่งถูกใจกว่านะครับผมสำหรับ channel นะนะครับแต่ว่าเพื่อนๆคนอื่นถ้าเล่นก็ อ่าต้องทดสอบดูหลายๆแมตช์นะทุกคนอ่า แต่ว่าเรื่องการปั่นหรือว่าการยิง side เนี่ย อันนี้ไม่ไม่ไม่เถียงเลยนะผมอ่าเป็นตัวที่แบบยิงดีมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยิงด้วยข้างเท้าด้านนอกหรือว่าข้างเท้าด้านในเนี่ยผมอ่าเป็นตัวที่แบบจบสกอร์ในลูกปั่นเนี่ยค่อนข้างดีมากๆสำหรับบูโน่นะครับผมอ่าเป็นตัวหนึ่งที่ยิงปั่นได้ดีเนี่ยผมอ่าจากแถวสองอะไรแบบนี้ก็ยิงได้ผมหน้ากรอบเขตโทษอะไรแบบนี้นะครับผมเวลาที่เขาได้ตัดปั่นหรือว่าได้ยิงเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าสูงเลยนะครับเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ประตูจากนักเตะคนนี้ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมจังหวะนี้ให้มาเอโต้ยังไงเอโต้จังหวะนี้พลิกอือหือ จังหวะนี้ใครเห็นก็ว่าเข้าครับบูโน่จ่ายบอลเนี่ยค่อนข้างแม่นเลยนะทุกคนอัพแบบนี้คือมันจ่ายบอลดีอยู่แล้วครับสำหรับนักเตะคนนี้ครับดูนะจังหวะนี้จ่ายมาโอ้โหดูดิเนื้อเหนือครับคือแบบถึงกองหน้าแบบแทบทุกครั้งในผมในการจ่ายของเขาครับแล้วจังหวะนี้ครึ่งเข้าในมาจังหวะนี้โดนตัดไปก่อนนะครับมาที่โรชิกี้ บูโน่อีกครั้งหนึ่งบูโน่หมุนหมุนเข้ากลางโอ้โหโล่งเลยครับตรงกลางแล้วโรชิกี้จ่ายมาจังหวะนี้ติดกาบี้เลยครับโรชิกี้ต่อมาบูโน่ก็เติมตามจังหวะนะผมแต่ว่า อ่าเต้นดูเนี่ยก็เขาไม่ได้แบบเติมเกมขึ้นไปสูงมากนะครับบางจังหวะเขาก็อาจจะลงมาเชื่อมเกมอยู่อ่าแดนกลางซะมากกว่านะทุกคนอ่ะ แม้ว่าเขาจะเล่นกลางรุกก็จริงนะนะครับแต่ที่น่าแนะนำให้จับเล่นกลาง ซี เอ็ม เอฟ ละกันนะน่าจะเข้ากว่ากลาง เอ็ม เอฟ นะครับถ้าใครเล่นแผนหน้าคู่แผนเดียวกันนะครับอ่าบูโน่ก็จะเป็นตัวที่แบบออกบอลแม่นๆครับดูดิออกบอลเนี่ยคือผ่านมาแบบปึ๊บๆเลยนะครับผมอ่าผ่านกองหลัง สองสาม คนมานะครับผมจ่ายบอลแม่นเหมือนกับเดอะบอยเลยครับดูครับ จังหวะนี้ให้มาที่เอโต้ถึงแล้วแล้วเอโต้ไปเองไหมจังหวะนี้โอ้ไม่ผ่านครับจังหวะนี้บูโน่หนึ่งสองครับมากันที่โมดิตโมดิตตบเข้าในมาแล้วจังหวะนี้มาที่โมดิตครั้งหนึ่งโมดิตอืมจะสับจังหวะนี้ยังไม่ได้เลยครับแล้วไม่มีใครทำอะไรได้ครับนอกจากบูโน่ที่ยิงไปหนึ่งประตูครับจังหวะนี้เมสซี่ลองปั่นดูก็ยังไม่มีอะไรแล้วบูโน่ขึ้นมาเองครับจังหวะนี้คลิกออกมาให้กับเดวี่ครับเดวี่เติมเกมขึ้นมา เดวี่ให้มาที่บูโน่ครับโอ้โหแล้วตัดขวาครับลูกนี้เรียบร้อยเลยครับอือหือ ล้มทั้งยืนครับคู่แข่งเจอแบบนี้เข้าไปครับ แม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้มี skill ที่เรียกได้ว่าเป็น skill อ่า long range curler นะครับผมแต่ว่าปั่นตัดเนี่ยโอ้โหได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับผมอันนี้ชิเนลรู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบเป็นกองกลางที่ปั่นดีมากๆนะนะครับไม่ว่าจะซ้ายจะขวาได้หมดเลยนะครับผมแบบนี้ก็รับ man of the match ไปครับแล้วดูการจ่ายคาร์ดบอลเกือบถึงครับจังหวะนี้ มาใหม่ครับ แนะนำการเล่นเนี่ยผมก็ให้เขาเล่นเนี่ยเป็นกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะครับผมถ้าได้บอลแบบนี้โล่งๆก็ลองลากเข้าไปยิงก็ได้นะทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้มี skill แบบ long range shooting แบบอ่ามันมีอยู่แต่ว่า มันอาจจะยังไม่ได้มีพวกอ่า dipping shot ที่แบบลูกส่ายหรือว่า knuckle shot ที่แบบลูกอ่าพุ่งๆนะครับผมอ่า เพื่อนๆลองไปเพิ่ม skill เอาละกันนะครับผมแต่ถ้าเทียบให้เขาการยิงประตูเนี่ยก็ยิงได้นะผมแต่อาจจะไม่ได้ทุกนัดนะทุกคนอ่ะหลักๆเลยก็จะเป็นการจ่ายบอล sense บอลเขาค่อนข้างที่ฉลาดมากๆนะครับสำหรับ เอ ไอ ตัวนี้นะนะครับผมแต่ถามว่าชิแนลชอบไหมจับมาเล่นกลางอ่า เอ็ม เอฟ เนี่ยอ่าอ่าชิแนลไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะผมแต่ว่าเข้าไปกับบอลค่อนข้างดีนะทุกคนแล้วก็หลบหลีกคู่แข่งได้ค่อนข้างโอเคเลยครับเนี่ย จ่ายบอลแต่ละจังหวะเนี่ยคือไกลๆเพื่อนทั้งนั้นครับแต่ว่าแม่นมากนะผมการจ่ายของเขา ก็ ถ้าจะเทียบเปรียบเทียบการให้คะแนนที่ชิแนลเนี่ยให้ไปที่แปดเต็มสิบละกันนะครับเพราะว่ามันเป็นของฟรีนะครับผมแต่ว่ามันก็ทำได้ดีขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะนะครับผม อ่า อาจจะเทียบกับเดอะบอยเนี่ยอาจจะยังไม่เท่าเดอะบอยนะผมอ่าเดอะบอยเนี่ยคือมันวิ่งถูกใจพี่แนวนะนะครับผมก็เลยแบบอ่าเดอะบอยเนี่ยพี่แนวให้ประมาณเก้าเต็มสิบนะครับผมอ่าแต่ว่าบูโน่เนี่ยให้ไปที่แปดเต็มสิบนะ นะครับผมอ่าอาจจะไม่ได้เทียบเท่าพวกโมดิตเดอะบอยหรือว่าโรชิกี้เนาะนักเตะแต่ละคนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่ามันเข้ามือไม่เข้ามือเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็ใช้ไม่เหมือนกันนะครับผมอ่าอ่าเพื่อนๆเล่นอาจจะให้บูโน่สิบเต็มสิบเลยก็ได้อ่าอยู่ที่ว่าเราชอบคนไหนนะครับถ้าที่เรารีวิวก็อยู่ที่แปดเต็มสิบแล้วกันนะครับสำหรับร่างนี้ครับ แล้วจังหวะนี้เอโตจี้ขึ้นมาบูโน่ก็เติมเกมไวครับแล้วจังหวะนี้คืนไม้เพื่อนแต่ไม่มีใครแล้วครับจังหวะนี้ ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบ หวังผลได้นะผมจากการจ่ายบอลของเขานะครับแต่อาจจะให้เป็นตัวความหวังตลอดก็อาจจะไม่ได้แบบขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าถามเรื่องของการจ่ายบอลเนี่ยไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วครับดูครับนี่ แล้วก็การยิงแรงๆเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าสุดจัดแต่เอโต้จังหวะนี้ มันขัดใจจริงๆครับคือแบบตัวเกมก็ควรที่จะแก้นะผมแบบไอ้วิ่งเลยบอลเนี่ยนะครับทั้งที่บอลก็ผ่านผ่านหน้าแบบตรงๆอ่ะแต่ว่ามันก็วิ่งเลยบอลจังหวะนี้ก็เลยแบบไม่ได้ประตูเพิ่มนะผมอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับบูโน่ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างโอเคแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆนะผมอ่ะแบบนี้ก็รับ Man of the Match ไปนะผมเรียกได้ว่าคุมเกมได้ในแดนกลางแล้วก็จ่ายบอลค่อนข้างแม่นเลยนี่ครับผม แม่นๆเท่ากับแบบเดอะบอยเลยนะการจ่ายบอลนะครับแต่ว่าการลายการวิ่งวิ่งลายลายวิ่งของเขาเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจเดอะบอยเท่าเดอะบอยสำหรับยูเนียนะในผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับบูโน่ร่างนี้ก็ถือว่าดีอยู่ครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม